สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เพชรา เชาวราษฎร์รับพระราชทานเครื่องราชดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 ต้องบอกว่าปลื้มปิติที่สุดในชีวิตเมื่อล่าสุดเพชรา เชาวราษฎร์นางเอกในตำนานนั้นได้รับพระราชทานเครื่องราชดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นอมตะตลอดกาลสำหรับเพชรา เชาวราษฎร์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์ประจำปีพ.ศ. 2561 เป็นนักแสดงหญิงชาวไทยและเป็นนักแสดงภาพยนตร์จากเจ้าของฉายานางเอกในตายหยาดน้ำผึ้ง ประมาณพ.ศ. 2515 เพชรา เชาวราษฎร์เริ่มมีปัญหาเรื่องสายตา เนื่องจากในการถ่ายภาพยนตร์ต้องใช้แสงไฟสว่างจ้า ใช้เวลารักษาอยู่หลายปีจนกระทั่งตาบอดสนิททั้งสองข้าง เมื่อพ.ศ. 2521 ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่เธอแสดงคือเรื่องไอ้ขุนทอง ซึ่งเธออำนวยการสร้างและแสดงเป็นแม่ของพระเอก รับบทโดยสรพงษ์ชาตรี สาเหตุของการตาบอดของเพชรา เชาวราษฎร์มาจากการไม่ได้พักสายตา ไม่ว่าจะเป็นบทบาทที่ต้องร้องไห้บ่อย การขับรถไปทำงานเอง ประกอบกับสมัยนั้นถ่ายหนังต้องใช้ไฟแรง หรือใช้รีเฟกเยอะ ช่วงหลังๆที่ถ่ายหนังเรื่องไทยใหญ่เมื่อปี 2513 เริ่มแสบตา แต่เธอก็ยังขับรถไปถ่ายหนังต่างจังหวัดเอง และอดทนแสดงภาพยนตร์จนถึงเรื่องสุดท้ายคือไอ้ขุนทอง เข้าฉายในปี 2520 ครั้นเวลาต่อมาเพชรา เชาวราษฎร์จึงเข้าผ่าตัดดวงตาด้วยหวังใจจะรักษาให้หาย แต่ผลกลับทำให้ตาที่เห็นเลือนลางกลายเป็นบอดสนิทในที่สุด หลังตาบอดสนิทในปี 2524 หลังจากนั้นเธอก็ไม่ปรากฏตัวที่ไหนอีกเลย ต้องบอกว่าปลื้มปิติที่สุดในชีวิตเมื่อล่าสุดเพชรา เชาวราษฎร์นางเอกในตำนานนั้นได้รับพระราชทานเครื่องราชดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 โดยทางเพจ Facebook เดชาธรรุ่งเรืองก็ได้เผยภาพและได้ระบุข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิรลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุถคุณาภรณ์แก่นางเอกนันทนาคร เพชรา เชาวราษฎร์โดยเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนำเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุถคุณาภรณ์มามอบให้ถึงที่บ้านพักรามคำแหงซอย 4 ยังความปลาบปลื้มในพระกรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นแก่นางเอกนันทนาครและครอบครัวโดยทั่วกัน #ชลินนันทนาครศิลปินแห่งชาติ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ